ตู้กับข้าวบ้านเราเองสวัสดีค่ะ ทั้งกุ้ง cooking cream แล้วก็ผักโขมอยู่ในตู้ freeze มาหลายเดือนวันนี้เรามารื้อตู้เย็นกันค่ะ เริ่มจากผัดหอมใหญ่กับเนยหรือน้ำมันก็ได้นะคะ ให้พอหอมเหลืองนะคะ เราใส่กุ้งลงไปพอสะดุ้งไฟ แล้วก็ใส่มะเขือเทศเข้มข้นค่ะ ปรุงด้วยเครื่องเทศนะคะ ปาปริก้า ออริกาโน แล้วก็โรสแมรี่ค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ใส่ cooking cream แช่แข็งของเราลงไปเลยค่ะ น้ำพาสต้าเราจะใส่ไปตอนนี้นะคะ เพื่อเร่งให้ตัว cooking cream ละลายไวหน่อย แล้วเราก็ใส่ผักโขมแช่แข็งของเราลงไปได้เลยค่ะ ผัดผัดผัดรวมกันนะคะ แล้วก็จะมาปรุงรสกันใส่เกลือน้ำตาลรสดีแล้วก็พริกไทยนะคะ ชิมรสตามชอบนะคะ ใครมีไวน์ขาวใส่ไวน์ขาวไปตอนนี้ได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เส้นลงไปผัดนะคะ ผัดพอเส้นเข้ากันตอนนี้เส้นกับกุ้งก็สุกพอดีนะคะ เนื้อกุ้งจะเด้งสู้ฟัน ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ ก่อนเสิร์ฟเราจะเติมพาร์มิจาโน่เป็นชีสที่เขาใช้เวลาหมักนานหน่อย จะมีกลิ่นที่หอมมาก เพิ่มความอร่อยเพิ่มความนัวเลยค่ะ เราแบ่งซอสผัดออกมาอีกทำอีกหนึ่งเมนูนะคะ เพราะว่าจำได้ว่ามีข้าวญี่ปุ่นที่แช่ตู้เย็นเอาไว้ อ่า เราจะทำเป็นริชอตโต้อีกเมนูหนึ่งนะคะ นี่ใช้เวลาแป๊บเดียวได้มาอีกหนึ่งเมนูค่ะ หอมอร่อยเด็กๆที่บ้านติดใจกันเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันนะคะ